และทีมแรกคนแรกที่จะได้ทดสอบคัดเลือกตัวแสดงคือทีมโขนพระเฟียดเฟียดไม่ธรรมดา ภิญภิญ ดี เค ศูนย์หนึ่ง
กดดันค่ะก็ประหม่าก็มีพี่ๆในทีมคอยให้กำลังใจค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วเอาเลยเชิญ
ระหว่างทดสอบก็มีประหม่าบ้างเล็กน้อยค่ะก็มีรำไวกว่าจังหวะบ้างหรือว่ารำกดเนื้อกดตัวไม่สุดบ้างก็มีค่ะก็ ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
เก่งไหม <laughs> ตื่นเต้นไหมลูก เออเดี๋ยวเอา ยกลบหน่อยหนึ่ง
เหมาะเหมาะจะเป็นพระใหญ่อยู่นะใช้ได้นะ
ใช่ เหมาะใช้ได้ใช้ได้เนี่ยกาไว้ก่อนเนี่ยพระใหญ่เนี่ย เออ
เย็นเย็นลูก
ใจเย็นเย็นลูก
การขึ้นลอยมันยากที่สปริงตัวแล้วก็ทรงตัวให้อยู่บนขายักษ์ให้ได้ค่ะ
เก่งเก่งเก่ง
สวยสวยสวย
สวย
เป็นไงมันเป็นไงวันนี้ ดูมันลำเร็วๆกว่าจังหวะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นเอ็นนี่ลูกครั้งแรกครั้งแรกแหมประมาณเล็กนะ
เนี่ยแต่ลอยเลยวันนี้ใช้ได้ไม่มีย้อยเลย
เยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
เด้งดึงขึ้นได้เลยสวยงาม
คุณครูคอมเมนต์มาค่ะว่าให้กดเนื้อกดตัวให้สุดค่ะรำให้ตรงจังหวะแล้วก็ มีการหักข้อมือที่มากขึ้นค่ะ